ครับ สวัสดีครับ ผมอำนาจเดือนสร้อยจากแทนคุณออร์แกนิคฟาร์มนะครับ ก็วันนี้ น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับของ การออกมาฝึกทำเนาะเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนะครับ ก็จริงๆเป็นสื่อหนึ่งนะครับที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยอยากจะทำนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราก็ยังมีงานในฟาร์มใน field แล้วก็กิจกรรมอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำก็เลยอาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่นะครับ วันนี้จะมาพูด แทนคุณฟาร์มของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจความมุ่งมั่น ความคาดหวังในสิ่งที่เราทำเนี่ยอย่างไรบ้างเนาะ ก็ ที่มาที่ไปอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับความเป็นแทนคุณฟาร์มนะครับ ผมอำนาจเรียนสร้อยเนาะเป็นเกษตรกรนะครับ เจ้าของแทนคุณออร์แกนิคฟาร์มเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ แทนคุณออร์แกนิคฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มที่ ทำในเรื่องของการเลี้ยงไก่ในระบบอินทรีย์นะครับ ก็เป็นรูปแบบการเลี้ยงที่ยั่งยืนนะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าเกษตรยั่งยืนนะครับเป็นหนทางรอดของเกษตรกรไทยนะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นของแทนคุณฟาร์มเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาอยู่ๆเรามาเลี้ยงไก่นะครับ มันมาจากการที่เราเริ่มจากการปลูกข้าวทำนานะครับ พูดง่ายๆคือเราเป็นชาวนามาก่อนนะครับ เราเริ่มปลูกข้าวเมื่อสัก 7 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้คือเริ่มโดยการที่เราทำของเราเองทุกอย่างนะครับ โดยที่เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินนะครับ การหว่านเมล็ดพันธุ์ การดูแลระหว่าง ก่อนเก็บเกี่ยวจนถึงขั้นเก็บเกี่ยว แล้วก็ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็นการ ลดความชื้นก่อนที่จะสีแปรรูปเป็นข้าวสารออกมานะครับ อันนั้นคือเราทำไปถึงขั้นที่เราสามารถ ปลูกข้าวแล้วก็ผลิตเป็นข้าวสารออกมาได้นะครับ จุดมุ่งหมายของการปลูกข้าว การทำข้าวในรูปแบบของเกษตรยั่งยืนหรือว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ย มันของเราไม่ได้ทำเพื่อเป็นธุรกิจนะครับเนาะ เราทำเพื่อเราอยากจะค้นหาคำตอบอะไรบางอย่าง ในวิถีการเป็นชาวนา ในวิถีของการเป็นลูกหลานชาวนานะครับ เพราะว่าเราเห็นว่า คน รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยที่ทำนามาแบบเดิมๆเนี่ย เขาก็ยังทำอะไรกันมาแบบเดิมๆแบบนั้น มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เรา เห็นว่าอาชีพชาวนาหรือแม้แต่อาชีพเกษตรกรทั่วๆไปอื่นๆเนี่ย ไม่มีอนาคตไม่มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้ หรือว่าจะมีความมั่นคงในวิถีชีวิตในการทำอาชีพชาวนาเลยนะครับ พูดง่ายๆคือมันอนาคตไม่สดใสเลยนะครับสำหรับรูปแบบการทำเกษตรของเกษตรกรในรุ่นเก่าๆที่ผ่านมา เนาะดังนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยด้วยฐานะที่เราเป็นลูกชาวนาเป็นลูกหลานเกษตรกรสืบเชื้อสายโดยตรงจากเกษตรกร ถ้าจะให้เรากลับมาทำเกษตร หรือว่าเราอยากจะให้เราเป็นเกษตรกรต่อจากคนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าที่เราจะต้องรับทอดมรดกที่ดินหรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ในมุมมองของผมเนี่ยถ้าให้ผมทำในรูปแบบเดิมๆที่เขาทำกันมาเนี่ยผมก็คิดว่าผมคงไม่ทำ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำไปเพื่ออะไรในเมื่อมันมองไม่เห็นอนาคตอะไรเลยนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย การมันเป็นความต้องการของผมเองนะครับไม่มีใครที่มาบอกหรือว่ามา บังคับให้ผมต้องมาเป็นเกษตรกรต้องมาทำเกษตรทั้งที่ผมเองก็ เรียนแล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านสายอื่น หรือว่าเพื่อให้คือไปทำอย่างอื่นได้ไม่จำเป็นต้องมาทำเกษตรอะไรประมาณนั้น แต่ว่าจุดมุ่งหมายก็คือผมอยากจะมาหาคำตอบแล้วก็มาแก้โจทย์ปัญหาอะไรต่างๆของเกษตรกรบ้านเราเนาะว่า ทำไมทำเกษตรแล้วถึงย่ำอยู่กับที่ถึงยากจนถึงแลดูว่าไม่มีอนาคตนะครับ จุดเริ่มต้นของผมเริ่มจากตอนนั้นนะครับก็เริ่มเมื่อ7ปีที่แล้วหลังจากที่ผมได้มีโอกาส หลังจากเรียนจบแล้วก็ไปหาประสบการณ์การทำงานไปหาประสบการณ์ชีวิตอยู่ระยะหนึ่งนะครับที่ต่างประเทศนะครับก็ตัดสินใจลาออกแล้วก็กลับมา เพื่อเรียนต่อนะครับแต่ว่าตอนที่กลับมาเรียนต่อนั้นเนี่ยผมก็ได้ลงมือทำเกษตรโดยเริ่มจากการทำนาด้วยตัวของผมเองนะครับ เพื่อที่จะหาคำตอบอย่างที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้นะ ก็เริ่มทำนา พอเริ่มทำนาเนี่ยสิ่งแรกที่เริ่มเลยคือเราไม่ทำตามคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการผลิตหรือว่าแม้ทั้งการขายการตลาดอะไรต่างๆนะครับเราทำตามแนวทางที่เราเชื่อว่า เมื่อเราทำแล้วเนี่ยจะเป็นแนวทางที่ทำให้เราเป็นชาวนาที่พึ่งพาตัวเองได้แล้วก็ยั่งยืนนะครับ ถ้าฟังไปเนี่ยผมจะพูดอยู่ 2-3 คำหลักๆเนาะเราเริ่มการทำเกษตรในแนวนี้ไม่ได้เริ่มมาจากคำว่าปลอดภัยนะครับไม่ได้เริ่มมาจากคำว่าเราต้องการขายให้มันเป็น niche market หรือว่ามีราคาสูง ผมเริ่มจากการที่ผม คิดว่าถ้าผมจะเป็นเกษตรกรที่ยั่งยืนในอาชีพนี้ได้เนี่ย รูปแบบการทำการเกษตรแบบไหนที่จะทำให้ผมยั่งยืนนะครับ ผมก็เสาะแสวงหาแนวทางต่างๆเหล่านั้น ซึ่ง ผมก็ได้มีโอกาสรู้จักกับปราชญ์หลายๆคนในยุคเมื่อสัก7ปีที่แล้วที่บุกเบิกแล้วก็กลุยทางในเรื่องของการทำการเกษตรที่ยั่งยืนหรือว่าเกษตรอินทรีย์นะครับอย่างเช่น อาจารย์เดชานะครับผมก็มีโอกาสได้ไปเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์เดชา ที่มูลนิธิข้าวขวัญเนาะเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบการปลูกข้าวในระบบเกษตรอินทรีย์ที่ พึ่งพิงหลักของธรรมชาติเป็นสำคัญไม่ได้แบบว่าต้องมีการใช้สารเคมีอะไรเลยนะครับ จริงๆเนี่ยการทำนาหลักการวิธีขั้นตอนเนี่ยผมมีความรู้ความเข้าใจอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ได้ที่อยากจะไปเรียนรู้กับอาจารย์เดชา เพราะว่าผมอยากจะไปเรียนรู้หลักการแนวคิดนะครับ สิ่งที่อาจารย์เดชาคิด ในเรื่องของการทำการเกษตรที่อยู่กับธรรมชาติเคารพธรรมชาติ อันนั้นคือสิ่งความตั้งใจสูงสุดของผมที่ณตอนนั้นเมื่อสัก7ปีที่แล้วไปร่ำเรียนแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์เดชานะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็ มันเป็นคอร์สที่ค่อนข้างนานเนาะก็4 คืน 5 วันนะครับ ก็ได้เรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองทัศนคติอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็นะถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของแนวคิดของผมอีกจุดหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็ว่าได้วันนั้นนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยได้แนวคิดหลักการคิด เรื่องของการทำการเกษตรที่พึ่งพิงกับธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเริ่มดำเนินการในแนวทางนั้นทำนานะครับ เราก็ยึดหลักตามแนวทางนั้นครับ แล้วก็สามารถเป็นชาวนาที่พึ่งพาตัวเองได้จริงเนาะ ก็คือเราลดปัจจัยการนำเข้า ปัจจัยการผลิตอะไรต่างๆจากภายนอก อย่างเช่นสิ่งที่มัน ไม่จำเป็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ สารเคมีอะไรต่างๆ ที่มันขัดต่อแนวทางนี้ และแน่นอนว่ามันเป็นปัจจัยที่ต้องนำเข้านะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ มันก็ลดสิ่งต่างๆเหล่านั้นลงไปได้นะครับ บวกกับ การที่เราเนี่ย ย้อนกลับไปทำในแบบที่มัน พึ่งพาธรรมชาติมากขึ้น เราเรียนรู้ที่จะปรับปรุงดิน ปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อที่จะให้กลับฟื้นคืนเป็นธรรมชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ยรูปแบบการทำการเกษตรของเรามันก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนแรกๆเนี่ยมันใช้ระยะเวลาครับ แล้วก็ใช้อะไรหลายๆอย่าง ใช้ทั้งแรง ใช้ทั้งความตั้งใจ แต่พอเราผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้เนี่ย เราก็พบว่ารูปแบบการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ที่พึ่งพาธรรมชาติเนี่ย มันทำให้เราทำง่ายแล้วก็เบาสบายขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเริ่มปลูกข้าวได้นะครับ ประมาณ 4 ปีเนาะ แล้วก็เป็นช่วงที่ผมเบาเกี่ยวกับการเรียนศึกษาต่อในปริญญาโทของผมเนี่ย ผมก็มีโอกาสได้ทำในส่วนของปศุสัตว์ ซึ่งเป็นสายงานที่ผมมีความถนัด มีความเข้าใจ มีความรู้ แล้วก็มีประสบการณ์มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะต่อยอดใน ประสบการณ์ที่ผมมีมานะครับ ทั้งจากการเรียนแล้วก็การทำงานที่ต่างประเทศนะครับ และแน่นอนว่ารูปแบบการทำปศุสัตว์เนี่ยก็เป็นรูปแบบที่ เราต้องสามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็ยั่งยืนนะครับ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นเช่นเดียวกับการปลูกข้าว แล้วมันก็เป็นอะไรที่ต่อยอดนะครับจากการปลูกข้าว เมื่อเราปลูกข้าวเนี่ยเรามี by-product อะไรต่างๆ เพื่อที่จะ นำมาเป็นจุดตั้งต้น เป็นอาหารตั้งต้นที่ใช้ในการเลี้ยงไก่ของเรานะครับ ซึ่ง ผมจะบอกทุกคนนะครับว่าถ้าผมไม่ปลูกข้าวไม่ทำนาเนี่ยผมก็จะไม่เลี้ยงไก่เลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำที่ Tan-khun Farm ทำเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับ เราอยากจะให้ทุกระบบทุกภาคส่วนในแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มของเราเนี่ย สามารถเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มก็จะเป็นฟาร์มเกษตรกรเล็กๆอีกฟาร์มหนึ่งนะครับที่ไปเติมเต็มหรือว่าไปเป็นจิ๊กซอว์ ให้กับสังคมให้กับประเทศชาติของเราเนาะในการเติมเต็มในการเกี่ยวร้อยเชื่อมโยงให้สังคมของเราเนี่ยกลับมาผูกพันกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันอันนั้นคือสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจที่สร้างแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มขึ้นมานะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นคร่าวๆเนาะสำหรับจุดกำเนิดของแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มนะครับ แล้วก็อาจจะคลิปถัดหน้าคลิปถัดไปนะสำหรับการฝึกทำYouTube Channel ของผมนะครับก็อาจจะได้คุย เบื้องลึกมากขึ้นเกี่ยวกับประวัติแล้วก็ที่มาความตั้งใจของแทนคุณฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ก็คงพอประมาณนี้ก่อนนะครับนะมือใหม่หัดทำนะครับก็ ขอบคุณนะครับด้วยรักและเคารพผมอำนาจเรียนสร้อยแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มครับ